ทุกคนรู้ไหมครับว่าในตอนล่าสุดของ Skibidi Toilet Multiverse ได้มีการเฉลยออกมาแล้วว่าในหนังสือที่เจ้า Speakerman อ่านมันคืออะไรกันแน่ มันก็คือสิ่งนี้เลยครับ
นี่เพื่อนดูนี่สิฉันเจอของดีนะในหนังสือนี้เนี่ยมันมี The Rock มันมี Among Us แล้วก็มีเอ่ออันนี้ไม่ใช่นะ
หยอกหยอกหยอกในความจริงแล้วเขายังไม่ได้เฉลยว่าในหนังสือมันมีอะไรกันแน่ แต่มีข่าวลือว่าในหนังสือนั้นคือตอนจบของเรื่องราว Skibidi Toilet Multiverse ทั้งหมดครับ แต่มันจะคืออะไรนั้นเพื่อนๆคงต้องไปติดตามกันเองนะฮะ และสำหรับในวันนี้นะฮะผมจะมาทบทวนให้เพื่อนๆที่เพิ่งติดตามใหม่หรือว่าติดตามมานานแล้วแต่อยากทบทวนเรื่องราวก่อนที่จะไปดูตอนล่าสุดในวันนี้ท่านเข้ามาถูกคลิปแล้วครับเพราะนี่คือสรุปเนื้อเรื่อง Skibidi Toilet Multiverse โดยที่เปิดมานะครับในฉากนี้จะเป็นฉากของตอนที่ ห้าสิบเก้า ในจักรวาลหลักแต่ถ้าว่าในจักรวาลนี้ไม่เหมือนเดิมครับ Titan Cameraman ของเราทำให้ถูกหยุดแล้วก็ถูกยึดร่างในปรสิตซึ่งพอหลังจากโดนยึดร่างนะฮะ Titan Cameraman ของเราก็ได้ตามพวก Skibidi Toilet ไปและในขณะที่เรากำลังจะโดนโจมตีครับก็ได้มี Clockman โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็ตีช่วยเหลือเราไว้ และเขาก็จะมอบนาฬิกาให้กับเราเรือนหนึ่งฮะนาฬิกานี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องใส่เพื่อที่จะไม่ได้รับผลของการหยุดเวลานะครับหลังจากนั้นเหล่า Clockman ก็เริ่มทำการหยุดเวลาครับ เมื่อเวลาหยุดฮะทุกคนก็ไหวชิวเหล่า Clockman นะครับได้เอาระเบิดนะครับไปวางไว้ตรง Skibidi Toilet ทั้งหลาย เพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และตอนที่หนึ่งก็จบไปพร้อมกับระเบิดอันเจิดจรัสนะฮะ เยี่ยม และในฉากที่สองนะครับก็เปิดด้วยการโจมตีของเหล่า Skibidi Toilet ทั้งหลาย ซึ่งก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งนะครับได้ทำการลอบโจมตี ก็ไม่ขนามือครับเพราะว่าเหล่า Clockman มีพลังหยุดเวลาครับและในตอนนี้เราจะได้รู้นะครับว่าการหยุดเวลาก็มีวันหมดเหมือนกันและหลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นวายมากมายครับเหล่า Clockman ก็ได้ทำการขึ้นยานแล้วก็กลับฐานทัพและนี่คือบรรยากาศบนยานครับ
U I A I O I I A I U I I A I O I I A I U I A I O I I A I.
บอกเลยว่าท่าเต้นไม่ธรรมดา เมื่อมาถึงฐานทัพครับเหล่า Clockman ก็ได้เข้ามาในห้องห้องนึงนะครับ แล้วก็มี Clockman ตัวหนึ่งเนี่ยได้สังเกตว่ามีดอกไม้กำลังเหี่ยวเฉานะครับ แล้วก็ได้ทำการโชว์พลังย้อนกลับให้เราดู บอกเลยว่าเป็นพลังที่โคตรโกง หลังจากนั้นไม่นานครับเหล่า Clockman ของเราก็ได้รับรหัสมอสจากที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะว่าระหว่างนั้นเองก็ได้มีพวก Skibidi บุกเข้ามาอย่างเยอะมากหลาย และใน อี พี สองนี้ก็จบไปพร้อมกับกองทัพ Skibidi และตัวละครที่โผล่มาอย่างปริศนาที่มาพร้อมกับพลังย้อนเวลา และในตอนที่ สาม ตัวละครของเราได้ตื่นมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งและถูกโจมตีโดย Skibidi Toilet ที่มี สอง ขา แต่ทว่าในระหว่างนั้นเองมีกงจักรจากที่ไหนไม่รู้ลอยมาโจมตีใส่ Skibidi หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ทำการเปิดตัว Titan Clockman Titan Clockman ก็ได้ทำการโชว์แสงยานุภาพของอาวุธต่างๆ ให้เราเห็นเป็นบุญตาเช่น พลังในการ freeze ศัตรูและพลังในการ freeze ศัตรูเหมือนกันแต่เป็นสีแดง ซึ่งใช้กับตัวใหญ่ก็คงต้องใช้กันหน่อยแหละนะ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นพลังอีกพลังหนึ่งซึ่งเป็นพลังที่โกงมากๆ นั่นคือพลังที่ทำให้ศัตรูกลายเป็นพวกพ้องของเราได้เกิดได้จาก Skibidi ตัวนี้ที่ทำการทำลายลูกน้องของตัวเอง หลังจากนั้น Titan Clockman ก็ถูกโจมตีด้วยด็อกเตอร์ของจักรวาล Multiverse ซึ่งพี่ Titan Clockman ของเราก็ไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้ว และใน อี พี ที่ สี่ ก็จะเปิดด้วยการเล่นหมากรุกของตัวละครเราและตัว ที วี Man ด้วยกัน ในขณะที่ด็อกเตอร์กำลังจะถูก Titan Clockman อัดอย่างน่วม เจ้า G-Man ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็ยิงลำแสงใส่ Titan Clockman ลำแสงนั้นมันก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถูกพลังของ Titan Clockman เราหยุดเอาไว้ และ Titan Clockman ของเราก็เตรียมตัวที่จะเผด็จศึกเจ้า G-Man แต่ถูกขัดขวางโดยด็อกเตอร์ ซึ่งพี่ Clockman ของเราก็หัวร้อนแล้วก็ต่อยไปทีนึง แล้วก็ต่อยอีกทีนึง หลังจากนั้น Titan Cameraman และกองทัพ Skibidi ก็ได้ทำการโผล่มา แต่ Titan Clockman ของเราก็มาถึงขีดจำกัดแล้วเขาจึงจำเป็นที่ต้องกลับไปใช้พลังก่อน และในขั้นสุดท้ายเขาได้ทำการรวบรวมพลังและปล่อยพลังออกมา และหายวับไปในพริบตา และตัวละครของเราก็ถูกทิ้งเอาไว้ และเป็นฉากเดียวกันที่เปิดตัวแมกเนตสกิบิดี้และตัวละครของเราก็ถูกจัดการโดยด็อกเตอร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ
อืมตายเถอะเจ้า Skibidi เฮ้ยเฮ้ยปิดเสียงปิดเสียง
ในตอนที่ห้านะครับจะเป็นตอนที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นตอนที่เราจะได้รู้แล้วว่าเจ้าพวกคอกแมนเนี่ยแพ้อะไร และสิ่งที่เจ้าพวกคอกแมนแพ้ไปก็คือ ใช่ครับพลังสนามแม่เหล็ก ซึ่งพลังนี้นะครับก็จะไปรบกวนการทำงานของระบบของคอกแมนนะฮะพวกคอกแมนเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ และหนึ่งในตัวตึงที่ทำการสังหารพี่ดีโอบันโดของเราก็คือเขาคนนี้ครับแมกเนตสกิบิดี้
ไม่อย่า
เรียกได้ว่าตัวขาดครึ่งอย่างสวยงามเลยทีเดียว และในฉากสุดท้ายก่อนจบตอนนี้ท่านคอกแมนก็เดินมาพร้อมกับพวกสมุนของเขา และพร้อมที่จะเข้าซัดกับเจ้าแมกเนตสกิบิดี้ เปิดฉากมาด้วยความเศร้าครับ เพราะพี่ใหญ่ดีโอของเราตัวขาดครึ่งไปแล้ว อีกด้านหนึ่งก็มีการต่อสู้ของไททันคอกแมนกับแมกเนตสกิบิดี้ที่ต้องบอกเลยว่าไททันคอกแมนเนี่ยฟิตจริงๆนะฮะ จากนั้นก็ได้มีข่าวเข้ามานะครับว่าไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยได้ทำการกลับฐานทัพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ในระหว่างนั้นเองไททันคาเมล่าแมนก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และทำการโจมตีไททันคอกแมนทันที ทั้งสองไททันก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างแสนสาหัสคาเมล่าแมนก็พลาดท่าโดนหยุดเวลาเอาไว้ และพี่คอกแมนของเราก็ได้ทำการหาปรสิตให้ แต่เขาก็หาไม่เจอจนเวลาหมด แล้วไททันคาเมล่าแมนก็เตรียมตัวเอาคืนในทันที พี่คอกแมนของเราก็ปลิวไปติดตึกกันเลยทีเดียว ในขณะที่เขาเราจะยิงซ้ำนั่นเอง กงจักรก็ได้ลอยมาอย่างมากมาย แต่ไททันคาเมล่าแมนก็ทำการตอบโต้ได้อย่างง่ายดาย แต่เขาก็โดนเฉือนปืนออกไปไททันคอกแมนไม่รอช้ารีบวิ่งเข้ามาสวนทันทีเขาได้ทำการจับไททันคาเมล่าแมนกดลงพื้นแล้วก็ทำการทุบ ทุบ แล้วก็หาปรสิตให้ไททันคาเมล่าแมนแต่ก็หาไม่เจอสักที และเขาก็ตัดสินใจที่จะดึงออกมาหมดเลยเขาน่าจะตัดสินใจพลาดนะ ดึงแรงไป แต่นั่นก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับไททันคอกแมนสักเท่าไหร่ เพราะเขามีพลังในการย้อนเวลาได้ แบบนี้ก็ easy เลย แต่การใช้พลังนี้ก็ทำให้เขาเหนื่อยเป็นอย่างมาก เขาก็ถูกไททันคาเมล่าแมนเอาคืน ไม่รอช้าด็อกเตอร์สกิบิดี้ก็ได้ทำการโผล่หัวมาทันที เจ้าปรสิตก็ได้ทำการโยนนิกาให้แมกเนตสกิบิดี้ถอนผลหยุดเวลาของไททันคอกแมน และพวกมันก็ได้ทำการจับไททันคอกแมนล็อกเอาไว้ ในขณะที่ไททันคอกแมนกำลังเผลอถูกไททันคาเมล่าแมนบินเข้ามาโจมตีที่กลางหน้าอกอย่างจัง จนต้องลงไปนอนคุยกับหนอนเลยทีเดียว เรื่องมันเศร้า เจ้าปรสิตพยายามใช้โอกาสนี้ในการเจาะเพื่อที่จะยึดร่าง แต่ก็ไม่สำเร็จ เจ้าด็อกเตอร์ก็เลยสั่งว่าให้เอาตัวมันไปก่อนไททันคาเมล่าแมนที่ถูกควบคุมอยู่ก็ได้ทำการยกไททันคอกแมนกลับไปด้วย ตัวละครแล้วก็ถูกทุบ
กูโดนอีกแล้ว
และในตอนนี้ไททันสปิเกอร์แมนก็ได้ทำการกลับมาที่ฐานทัพไปที่เรียบร้อยแล้วเขาได้บินมาส่งตัวละครของเราถึงฐานทัพกันเลยทีเดียว ตัวละครของเราก็ทำการเดินเข้าไปในฐานทัพทำการเปิดประตูที่มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ตั้งสามบานเนี่ยอ่ะมาสุดท้ายละเพื่อความรวดเร็วตัดเลยละกัน หลังจากที่ตัวละครของเราเข้ามาข้างในได้เห็นศพร่างของพี่ดีโอของเราที่ตัวขาดครึ่งนอนอยู่บนโต๊ะอีกครึ่งก็เพิ่งตามมา เจ้าคอกแมนตัวนี้พยายามที่จะรักษาแต่พลังของเขาก็ไม่เพียงพอที่จะรักษาได้ จนต้องถึงมือหมอที่สวยที่สุดและเก่งที่สุด Frog Woman ที่เธอจะมี ที วี Woman เป็นผู้ช่วย เมื่อมาถึงเธอก็ไม่รอช้าทำการรักษาโดยทันที ใช่ครับ เธอสามารถรักษาได้ แต่ไม่ทันดีใจก็มีข้อความส่งมาว่าไททันคอกแมนถูกจับตัวไป และนี่คือห้องไต่สวนสอบสวนครับหัวหน้าคอกแมนของเราก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าพี่ไททันคอกแมนของเราโดนจับตัวไปไว้ที่ไหน
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แน่นอนครับเมื่อไม่บอกอย่างนี้ก็ต้องโดน หน้าคอกแมนของเราก็ทำการย้อนเวลากลับมา และบอกว่าจะบอกดีๆหรือบอกด้วยน้ำตา แต่คงต้องบอกด้วยไฟแล้วล่ะอย่างนี้ จากนั้นตัวละครหลักของเราก็เดินออกมาข้างนอก เมื่อหัวหน้าคอกแมนของเราได้ข้อมูลและเขาก็เผาทิ้งเลย และเขาก็ให้ผู้ช่วยของเขาทำการหาพิกัดของไททันคอกแมนให้แต่ทันใดนั้นเองทีวีแมนก็โผล่ออกมาและก็ทำการเปิดจอให้ดูสถานการณ์ของฝั่งไททันสปีกเกอร์แมน ในขณะนั้นก็มีสกิบิดี้ที่มีผู้ที่พร้อมจะโจมตีทุกเมื่อออกมาไททันสปีกเกอร์แมนไม่รอช้าวิ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ยิงปืนจนเขาสามารถสังหารมันได้ทันใดนั้นก็มีปรสิตตัวหนึ่งบินเข้ามาสิงร่างไททันสปีกเกอร์แมนแต่มันก็ทำไม่สำเร็จถูกยิงแตกไปอีกไม่ทันไรพื้นก็แตกแตกมาแต่ไกลทำให้ไททันสปีกเกอร์แมนของเราเอะใจว่ามันคือศัตรูหรือเปล่าแต่พวกคอกแมนก็ได้ทำการให้สัญญาว่าไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่ศัตรูพวกเขาคือพันธมิตรชื่อว่าดิวแมนนั่นเองเหมือนว่าเขาจะมาเป็นกองทัพเสริมให้กับไททันสปีกเกอร์แมนและคอกแมนทันใดนั้นตัวละครของเราก็จะได้รับภารกิจต่อไปที่ต้องไปทำแต่เขาต้องไปเตรียมตัวก่อนไททันสปีกเกอร์แมนจึงรีบมุ่งหน้าไปโดยทันทีเปิดฉากที่ตัวละครของเราที่กำลังจะโดนทำร้ายร่างกายแต่ก็ได้ดิวแมนช่วยเอาไว้ได้และยานของเหล่าไททันคอกแมนก็ได้ทำการลงจอดเพื่อที่จะรับเราและดิวแมนขึ้นไปที่ยานเพื่อไปยังภารกิจต่อไปแต่ทันใดนั้นที่ยานขึ้นเหล่าสกิบิดี้ทอยเลตก็ได้ทำการโผล่มาและได้เตรียมตัวที่จะโจมตีและทันใดนั้นเองพื้นก็ได้แตกขึ้นมาอีกครั้งแตกขึ้นมาอีกครั้งและเปิดตัวไททันดิวแมนเขาได้ทำการโชว์ทักษะในการต่อสู้ต่างๆจากศัตรูตรงพื้นและศัตรูบนฟ้าไม่ใช่ปัญหาทั้งนั้นและเขายังมี
ลาย
skill แผ่นดินไหวที่ทำให้พื้นสะเทือนทำให้ตึกหล่นมาทับพวกสกิบิดี้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบคลื่นเสียงเท่าไหร่จนทำให้เขาฟิวส์ขาดและหัวร้อนพยายามที่จะโจมตีกลับแต่ก็ไม่สามารถที่จะโจมตีได้เขาก็ทำการใช้โซ่ที่มือดึงเจ้าสกิบิดี้ลงมาแล้วก็วางลงตรงพื้นแล้วก็อัดขณะที่สกิบิดี้ตัวเดียวกันจะหนีไททันสปีกเกอร์แมนก็โผล่ออกมาโจมตีและบอกให้ไททันดิวแมนรีบไปสมทบทัพเดี๋ยวนี้ไททันดิวแมนจึงเจาะพื้นและเตรียมตัวตามไปทันทีตอนนี้กองทัพได้อยู่ในสถานที่ที่ไททันคอกแมนถูกจับตัวไปเป็นที่เรียบร้อยอุปกรณ์นี้คือระเบิดเวลา คือระเบิดที่ทำให้เวลาหยุดได้ชั่วคราว นายก็ได้ใจใหญ่เลยนะและต่อมาตัวละครหลักของเราก็จะถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะเนี่ย
นายดันอยากมาเป็นตากล้องเองช่วยไม่ได้นะก็มีการแจ้งเตือนเลยเหล่าสกีบิดี้ว่าให้ระวังตัวให้ดีและตอนนั้นเองทีวีแมนก็พาคอกแมนมาด้วยแล้วก็ทำการหยุดเวลา และเขาบอกเราว่าให้รีบไปก่อนที่เวลาเขาจะหมดนะนะตัวละครหลักเราก็รีบสับตีนแตกวิ่งเข้าไปในตึกที่ไททันคอกแมนถูกจับตัวไว้ทันทีในขณะที่เขากำลังจะเข้าไปข้างในนั่นเองไททันคาเมล่าแมนก็โผล่ออกมาขวางเอาไว้และเตรียมตัวที่โจมตีเราทันใดนั้นสปีกเกอร์แมนก็โผล่ออกมาแล้วก็ช่วยเราไว้ได้ทันไททันคาเมล่าแมนก็ทำการสวนโจมตีกลับทันทีไททันดิวแมนได้ทำการมุดมาใต้ดินและดึงขาลงมาไม่รอช้าไททันสปีกเกอร์แมนได้ทำการหาตัวปรสิตบนไททันคาเมล่าแมนแต่ก็ไม่ได้ผลเพราะไททันคาเมล่าแมนขัดขืนซะก่อนไททันดิวแมนจึงมุดเข้ามาจากดินและเตรียมตัวต่อกรกับไททันคาเมล่าแมนสปีกเกอร์แมนบอกให้เรารีบไปก่อนที่มันจะสายเกินไปเราจึงสับตีนแตกอีกครั้งและได้เห็นร่างของไททันคอกแมนที่นอนไม่ไหวติงอะไรทั้งนั้นสกิบิดี้ก็โผล่มาโจมตีคาเมล่าแมนที่ยืนอยู่ สปีกเกอร์วูแมนไม่รอช้ากระโดดขึ้นไปช่วยโดยทันทีก็สายไปเสียแล้วสปีกเกอร์วูแมนของเราโดนจับตัวมาจะโดนเผาสดๆแล้วนั้นก็มีสายฟ้าพุ่งมาพุ่งมาและมือของสกิบิดี้ก็ถูกแช่แข็งในตอนนี้เหล่ากองกำลังเสริมก็เริ่มมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆและทุกคนก็เตรียมตัวติดตั้งอุปกรณ์ที่จะช่วยไททันคอกแมนแต่หารู้ไหมว่าอุปกรณ์นั้นจะถูกทำลายในอีกไม่นาน และนี่ไม่ใช่ฝีมือของใครอื่นเลยนอกจาก Skibidi Magnet เปิดตัวด้วยการทำลายอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ Clockman ได้เพียงหนึ่งเดียว Speakerman ก็โผล่ออกมาช่วยไว้ได้ทัน ปืนของเขาก็ถูกยึดไปสองปืนเขาต้องใช้ปืนไฟที่เขามีในการโจมตี Skibidi Magnet ซึ่งมันก็ได้ผลมันทำให้แม่เหล็กร้อนจนใช้งานไม่ได้ และเจ้า Skibidi ตัวนี้นั้นก็ถูกไททันสปีกเกอร์แมนกำจัดอย่างง่ายดายเมื่อไม่สามารถคืนชีพได้ตอนนี้ไททันสปีกเกอร์แมนจึงได้ทำการยกไททันคล็อกแมนกลับไปที่อื่นก่อนสปีกเกอร์แมนไป
เมื่อไททันส
Skibidi ก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน
เตรียมตัวที่จะฆ่าทุกคน
แต่มันก็ถูกโจมตีด้วยอาวุธปริศนาจากบุคคลปริศนา นอกการต่อสู้ของไททันดิวแมนและไททันคาเมล่าแมนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านไททันดิวแมนจับไททันคาเมล่าแมนทุ่มลงพื้นไททันคาเมล่าแมนเอาคือดึงมาแล้วก็ต่อยซ้ำทีหนึ่งไม่มีใครยอมแพ้ใครเพราะในมือของไททันคาเมล่าแมนสั่นและเอาไปทุบหัวไททันดิวแมนจนแตกกระจายแตกทั้งหัวแตกทั้งคอเลยอันไหนไททันคาเมล่าแมนหยิบขึ้นมาแล้วก็แทงเข้าไปตรงกลางไททันดิวแมนไม่ยอมโต้ตอบทันทีและตอนนี้เขาจะใช้ skill ที่เขาใช้บ่อยที่สุดทำการดึงไททันคาเมล่าแมนลงไปใต้ดินอีกครั้งตอนนี้ยานรบยิงปืนหยุดเวลามาทำให้ไททันคาเมล่าแมนไม่สามารถขยับตัวได้มากและมีกระสุนพอสมาจากที่อื่นไททันคาเมล่าแมนไม่สามารถขยับมือได้ทั้งสองข้างตอนนี้เหล่าดิวแมนที่ช่วยไททันคาเมล่าแมนก็มาถึงที่ไปที่เรียบร้อยครอกวูแมนยิงปืนช่วยสมทบและสั่งให้ทีวีวูแมนไปช่วยเหล่าดิวแมนในการดึงปรสิตออกจากไททันคาเมล่าแมนทีวีวูแมนใช้ลำแสงสีม่วงและเหล่าดิวแมนได้ทำการหาปรสิตที่อยู่ข้างหลังจนสุดท้ายก็เจอปรสิตและพยายามที่จะทำลายให้ได้แต่ปรสิตมันก็หนีไปได้ แต่ก็หนีไปได้ประมาณห้าวิแล้วก็ตกลงมาตายเหมือนเดิมหลังจากช่วยไททันคาเมล่าแมนเสร็จไททันคาเมล่าแมนก็ได้สติกลับคืนมาทุกคนก็เตรียมตัวที่จะออกไปรบในภารกิจต่อไปส่วนไททันคาเมล่าแมนก็นั่นแหละครับยืนสำนึกผิดไปแล้ว เปิดมาในตอนนี้นะครับคาเมล่าแมนก็ทำการยิงตอบโต้พวก Skibidi อยู่โดยที่มีไททันสปีกเกอร์แมนเป็นคนคุ้มกันนะครับ ไททันสปีกเกอร์แมนได้ทำการต่อกรกับพวก Skibidi อย่างสาหัสหมายถึงพวก Skibidi ครับสาหัสเข้าไปขนาดนี้ก็ไม่น่ารอดในขณะที่ไททันสปีกเกอร์แมนกำลังถูกต้อนจนมุมนะครับไททันคาเมล่าแมนที่สำนึกผิดและก็ได้โผล่ไปช่วยได้ทันเวลาไททันสปีกเกอร์แมนของเราก็เอามาจิ้มฟันเต็มตัวเลยและพวกเขาทั้งคู่ก็ทำการแบ่งหน้าที่กันนะครับไททันสปีกเกอร์แมนจะบินไปสมทบกับคนอื่นไททันคาเมล่าแมนจะปกป้องตรงนี้เอง ในนั้นทีวีแมนและคอกแมนผู้ช่วยก็ออกมาแจ้งข่าวอะไรบางอย่างให้หัวหน้าคอกแมนฟัง ถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียวตัดไปที่ไททันคาเมล่าแมนก็สำนึกผิดและก็ทำการทุบตึกเล่น เพื่อ และในตอนใกล้จบฉากก็มีแสงอะไรบางอย่างโผล่ออกมา และในตอนล่าสุดเหล่าดิวแมนก็ได้ทำการเดินทางไปสมทบกับไททันดิวแมนแต่ภารกิจในครั้งนี้คือมาหา
หนังสือเล่มหนึ่ง
เมื่อทุกคนขึ้นมาจากใต้ดินพบกับสงครามและเพื่อนพ้องที่ตายไปจำนวนมากทุกคนต่างวิ่งไปที่จุดหมายจุดเดียวกัน
ว่าตัวละครของเราก็ถูกขัดขวางมาโดย Skibidi ตัวหนึ่ง
แต่เพื่อนพ้องของเราก็ช่วยเอาไว้ได้แต่เพื่อนพ้องของเราก็โดนกำจัดด้วยเหมือนกัน
ตัวเราก็ได้ทำการวิ่งต่อไปเรื่อยๆ
เป้าหมายที่เราตามหาก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว เมื่อเราเห็นอย่างนั้นเราจึงวิ่งสับตีนแตกเข้าไปทันทีแต่ทว่าระหว่างที่เราวิ่งนั้นเราก็ถูกรถชน ตัวเราได้เห็นอย่างนั้นเราก็โดดลงมาทันที แล้วเราก็ระเบิดตูม จากที่เราเพิ่งประสบภัยมาเราก็ทำการวิ่งต่อไปเรื่อยๆเพื่อไปหาห้องนั้นแต่ระหว่างทางก็โดน Skibidi ขวางทางไว้มากมาย แต่เราก็มีพันธมิตรที่คอยช่วยเหลือเราเสมอหลังจากที่เราหลบเจ้า Skibidi ตัวนั้นมาได้แล้วก็ทำการวิ่งเข้าไปข้างในพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็มีเจ้า Skibidi ตัวหนึ่งที่หลบอยู่หลังประตูแล้วก็คอยซุ่มโจมตีเพื่อนเราแล้วก็จะโจมตีเราแล้วด้วย แต่ก็ถูกสังหารด้วยศรปริศนากับชายปริศนาเขาก็เดินเข้ามาด้วยความเป็นมิตรพร้อมกับชูนิ้วโอเคให้เราในขณะนั้นเองเพื่อนของเราได้ทำการเปิดหนังสืออ่าน แล้วทันใดนั้นเขาก็ถูกกำจัดโดยผู้ชายปริศนาเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครกันแน่